สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าชูช่องวิไลให้โชคนะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมาถึงวัดปู่กุดใหญ่ครับเพื่อมาตามแนวทางตัวเลข ครับ ต่องวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับแนวทางตัวเลขของปู่กุดใหญ่ประจำงวดวันที่ สิบหกสิเดินทางไปทิศทางใด นะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮานะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปกราบนมัสการปู่กุดใหญ่นำกันเลยครับ
กราบ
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 นมัสการ
นมัสการค่
นมัสการครับ
ครับปู่
อ่า
ะ
กราบนมัสการปู่
เจริญพรลูกอ่าเออเอา
แตกเลขธูปเนาะปู่
โชคมันโชคมันอ่ะ
แนวทางเฮาก็ถือว่าหลุดแต่ว่าเขาเลขธูปเนาะปู่
อืมเรียกถูกเขา
ครับ
หลังจากที่เดินดีมาสี่งวดปู่งวดที่ห้าหลุด
ครับ
งวดที่หกก็เดิน
เอาโซ่โซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนปู่จังหน่อยหลักฐานเก่า
อืม
ค่ะผู้ใดได้ติดตามแนวทางของปู่กุดใหญ่นะคะ
หลักฐาน ครับ
เลขธูปนะคะ โค้งสุดท้ายวันที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่น้อง
ครับนี่ครับที่แอดมาทายถ้ำนะครับ
ปูจุดนะคะ เจ็ดหนึ่งสี่เต็มเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งออกหนึ่งสี่นะคะ
อืม
เอาหวดนี้งวดนี้จุดอีกบ่ปูถูก
หมดแล้ว
เอา
ไม่
ธูปหมดบ่ปู่
อันได้เบิดปู่
ถูก
ถูกเบิดว่าสันบัตร
ซื้อไม่นะอีเสียง
โอ้ย ครับครับครับวันผ่านเนาะปู่เนาะ
อืม หกทุ่มตัวปูลูกมาอธิษฐานจุด
อืม
อ๋อครับ
ไหว้พระแล้วปูอธิษฐานจุด
จ้ะ
เอางวดต่อไป
โอ้
ครับ
เอานั่งมึง
เอาดึงออกแม่
เอา
ดึงให้ปูเนี่ย
มันคือแนนจ้ะ
ของไม่ปูของไม่ซื้อไหม
นี่ซื้อไม่ตี
เบิ่งลุงเบิ่งลุง
จ้ะ
ว่างมาลูก
ให้เพิ่น
วันที่สิบหกที่บาทนี่
สิบหกสิงหาค่ะปู
ครับแม่นครับปู่
สิบหกโอ้โหมันคือทางใหญ่ตัวนี้แม่น
เอาทั้ง
เอา
ผิดทางตัวนี้โอ
เอาทางน้อย้บ่
มันคือตัวใหญ่แต่บาทนี่
เอ้าก็งามเด้ล่ะปู่
อืม
แสดงว่าปูเขียนทางไงว่าเป็นแม่ปู
อืมสิบหก
ตกใจบ่ตัวหนังสือใหญ่
ตัวใหญ่เบ้อเลยเลยสคก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับ
อืม หกห้า
ค่ะ
อืม
ซ้ำซ้ำวัดแตกต่อเป็นงวดที่หาได้ปูแม่นบอก
ปู่กุดใหญ
เลขธูปเขา
เลขถูก
่
เนาะ
เขาเนาะ
เลขธูปเขาก็ส่ำงวดห้าล่ะปู่งวดห้า
อืม
อืมเอางวดงวดหกอีกแล้วปูบัดนเอาบนเราล่างแล้วบัดปู
หาซื้อธูปมาจุดอีกโค้ง
บนล่างเลยบ่
เมียน
สุดท้าย
อืม
เอาบนล่างอีกแล้วปู
จัดให้
อืม
เอกลักษณ์คือรีโมท
เอกลักษณ์คือรีโมทไม้บรรทัด
อย่าอย่าถามหาบรรทัดไม่บรรทัดเด้อพี่น้องมันสิบ่ขัง
อืม
<laughs> กดเอารวดดิ
เมียน
ใส่
ถ้าใช้ไม้บรรทัดมันคือตัวปลอม
อืม
บ่แม่นปู่กุดใหญ่ตัวจริง คนจริง
เอกลักษณ์อัตลักษณ์ สี่เก้าสี่บัดนี้
อืม
ห้าเก้าสี่ สามเก้าสามมากับบ่มาเนาะ
ห้าเก้า
ค่ะ
ครับ
แม่นครับ
สี่
เก้าสามครับเก้าสองครับ มันไปออกเก้าสี่
หกศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ เก้าสาม สองนี่เรียกสู้มันสิออก หนึ่ง ห้า
โอ้ทางในให้แจ่มตัว
สอง หก
ศูนย์
สี่แปด สอง ไม่อยู่แปดสอง
แปดสองบ่ปู่
ยังไม่อยู่สันบอกว่า
สี่แปดสองบ่สิมาปู่
วันนี้ก็ เอาเนี่ยสิแหละปูถ้าปูบอกมันไปมาล่ำตั้มแย่เด่น
<laughs> โอ้คันเวลาเขียนนี่เว้าบ่ได้เนาะหลุด
อืม อืม
อย่าอย่าอย่าเพิ่งถามปู่ ปู่เขียนแล้วก่อน
อืม อืม
น่ะ
ไม่ต้องเอาหลายตัวหรอก งง
เอา
แนวทางมาออกหลายเนาะปู่
อืม
เน้นเน้นตัวที่มันออกเนาะปู่เนาะบ่ต้องเอาหลายตัว
น้อยๆก็พอแล้ว นิ่ง
วิ่ง อืม วิ่งแปดห้าวงกลมให้พร้อม
วิ่งแปดเม็ดเดียวเลยบ่ปู่
ร่องอยู่อ่ะ
แล้วแต่ปู่ครับ
แล้วแต่ปู่อยาก
ร่องไรก็ดี
อืม
ล่าง
มีพระเอกพระรองนั่นแหละ
เลขมันมี
อือฮึ
หก เจ็ด หก แปด เจ็ด
เจียม
ใส่รถ
อันหกแปดเจ็ดนี่แม่นหยังปู่
เด็กวิ่ง
เลขอันนั่น เลขหลัก
เด็กหลัก
อืม
ครับ
โอ้ ตื่นหมด ว่ามันโลโซโกสินเด้มันว่า
กำลังใส่สมาธิเนาะปู่ <laughs> ตกใจเบิด
ล่างไงเป็นล่างโลวันบนไงเป็นบนเลยไป
อ๋อแยกบนแย้กล่างเนาะปู่
โอ
อันนี้บน อันนี้ล่าง
ครับ
อืม
อืม
เอาวันนี้มาตัวไหน
อย่างละเอียด
ตัวนี้เอา สองนี่เป็น แบบนี้ อืม สองหก ห้าแปด ตัวนี้มันต้องลงมาใส่กันเอาคำนวณเอา
สองหกห้าแปดติ
เลขมันมันเนาะ หก ห้า แปด มัน
อืม
หามันหลุดตัวนี้ <laughs> มันขึ้นตัวนี้
ครับ
ครับ
ห้าแปด
<laughs> สรุป
อืม ครับ
เด็ดที่นี่อย่าว่าบ่เด็ดเด้อ
ครับ
ครับโอ้
โอ
อืม
หก้ห้าแปดมันบ่ปู่ถือว่า
เอาเด็ดอยู่เด้อย่า
อืม
เด็ดแม่นบ่
ว่าบ่เด็ดเด้ปู่ว่า
โอ้ย
เออเผลอบ่ได้เด้อครับแนวทางปู่กุดใหญ่
เออบ่ได้เด้อ อ่า
เผลอปึ๊บออกปั๊บเลยเนาะปู่
เดินดีมาตลอดเด้อครับ
เออปุ๊บออกปั๊บเลยนะเจ้า
อืม
หางวดติด
ห้างวดติด
อืม มานี่ก็เอาห้าแปด จับคู่นี่มันบ่
ครับ
ห้าแปด ห้าแปด ตัวนี้มันสิมาลางบ่นี่ มาบุญมาตัวนี้ เจ็ดมันสิมาอีกนี่ ห้าแปด สองหกแปดสองสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ห้าแปด แปดสอง แปดสองบ่เคยมาเอาเข้ากันนะเลขนี้ สี่แปดตัวนี้เนาะ เราเป็นหลักสิบซะสี่ สี่แปด สี่แปด หกห้าห้าหก หกแปดเอาไปนี่ก็เอาดีเนาะ
ครับ
หกแปด
อืม
ล่าง
เบิดแล้วแม่นบ่ปู่บน
ตัวนี้ก็เอาไปหลายๆมันนั่น
สามคู่
ครับ
ให้เขาไปเรียกว่าซ้ำนี้ก่อนนี่ศูนย์หก
ครับ
หกศูนย์
กลับนำเนาะนี่
อืม อันนี้ก็ สี่ศูนย์ สาม สี่ศูนย์ สี่หก เจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวนี้ลงไว้มันกันนี่ตัวนี้เคยเป็นตาราง
อืม
สี่หางแขนแขน
อืม แต่เราเจ็ดสองใส่อีกก็ได้นี่
ใส่หลวงปู่
นั่นเขามีเงินเขาซื้อเนาะ
ครับ
นั่น
ผู้บ่มีเงินก็คัดเอาแต่ตัวเน้นเนาะ
อืม
ผู้มีเงินก็ซื้อไปหมดเลย
อืมเน้น ตัวเน้น เน้นบน
ครับ
เน้นบน
ห้าแปด
โอ้
โอ
เน้นห้า
เน้นบน
้เน้นหาแปดเลยนะปู่
แปด วงกลมพร้อม
เน้นล่าง
อ่า
ตัวสีแดง
ศูนย์หก
โอ้
ปู่เอาบักแดงๆวงให้แหน่ครับ
ล่าง ล่างอันเน้นศูนย์หก
อืม หกศูนย์
โอ้กลับพร้อม
อืม
ปู่เอาสีแดงนี่วงกลมให้ปู่มันจั่งขลัง
มา อืม
ครั้งคือไก่นี่บ่
อืม
แม่น ขังใส่ซุ่ม มันจั่งบ่หลุด
อืม
เปลี่ยนหาน้ำปูครับ
อืม
อืม
ก็จะมักแดงมาล่า
แม่นคือก็แพงก็แดงแล้วแม่
ครับ
ครับ
อืม
ถือกระแพงก็เอาแดงเด้อแม่
อืม สิถูกสิแพงก็เอาแดงไว้ก่อน
อืม ว่าไง
อ่า
อืม
คลิปคลิปนี้
ซุ่มสี่ทิศนี่
อย่าเผลอคือกันแม่นบ่ปู
มันเข้าสี่ทิศเด้นี่
ครับ
ครับ
อืม
แม่น
นี่
น่ะ
หกศูนย์
ตัวนี้กับตัวนี้ก็ขึ้นลงใส่กันก็ได้ดินี่
ครับ
สี่แปดกับห้าแปดเนาะปู่
อืมสี่สิบ
เออมันใกล้เคียงกันเคียมเคียมนี่
ครับ
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลงใส่กัน
ครับ
ครับ
อืม มากับมาเท่านี้ละเรียกกันสิมา
ครับ
กันบ่มากับงวดหน้า
<laughs> คันบ่มางวดหน้าก็มาเนาะปู่
อืม
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ
วางเด้
เอฟซี เฮาครับนี่เป็นแนวทางตัวเลขจากปู่กุดใหญ่นะครับ
อืม
อืม
อ่าเลขถูกปูกระแตกเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับ อ่าแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ
เลขทูปบ่ได้จุดงวดนี้
ครับ
จุดคือเก่าล่ะปู่
ปูก็สิจุดอยู่เนาะปูจุดคือเก่าล่ะมันยังหลายมืออยู่ปู
อืม
ใกล้ๆโค้งสุดท้ายพู้นแหล้วเนาะปู่เนาะ
อืม
ให้ฮอดวันพระก่อน
ครับจังมาเลขถูกเนาะปูเนาะ
อืม
ครับแนวทางตัวเลขของปูนะครับก็สิมีชุดบนชุดสามตัวบนนะครับหกห้าแปด
อืม
แล้วก็ปูกะประกบปูไห่สามหางครับก็สิมีห้าแปดสี่แปดหกแปด
วิ่งล่างหก
ครับ แล้วก็ล่าง มีศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ เอฟ ซี เฮากับปูเน้นบนห้าแปด ที่วงกลมนะครับแล้วก็เน้นล่าง ศูนย์หกหกศูนย์ที่ปูวงกลมนะครับ ในแต่ล่างสี่ทิศมาจากนั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ วิ่งแปดเม็ดเดียวนะครับแนวทางสายวิ่งสายแลนเฮาครับวิ่งแปด
วิ่งล่างหกวิ่งล่างหก
วิ่งล่างหก
มันได้เขียนเขียนลง
นะครับ ครับ
มาปากกามา
ใส่ละปากกาเอา
อ่ามาปูผมเขียนกันเลย
เอาเขียนก็สูเขียน
ครับ
นั่นมันยังมัน
ครับ
โอ้
วิ่ง
ล่างเออได้กันก็ได้เออเขาเขียน
ไปก่อน
ล่างวิ่งหก
นี่หรอกเขาในกล่อง
นี่นี่นี่ใช่นี่ก็ได้
เอาใส่ทางล่างนั่นละ
เออนั่นละ ตัวท่อกองเพี้ยน
<laughs>
ครับ
หก นั่น
วิ่งล่างหกเม็ดเดียว
ขีดเส้นให้เขาได้บ้าง
เอาวงกลมมานี่
ขีดเส้น
ครับ
อืมเอา
คักบ่
หากว่าท่านผู้ชม
ครับบนแปด
อันตัวเทิงนี่นะ
นะครับ
บนบนแปดล่างหก
อืม อืม
วิ่งเอา
ครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับตัวเลขหน้าทางครับของปูคุณใหญ่เฮาครับมาแคปหน้าจอไว้นำ
อืม
เอฟ ซี ครับพิจารณา นี่เป็นงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาหกห้าที่จะถึงนี้นะครับเด้อครับ ครับอาสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี เฮาครับ
อืม
สาธุครับปู่
สาธุครับปู
อ่าเจริญเจริญลูก
สาธุ
วง บนเม็ดเดียวล่างสอง
เอาครับเอฟ ซีทุกท่านนะครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่กุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับประจำงวดวันที่
แปดตัวเดียวรวดนี่ละ
สิบหกสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ห้าแปดสี่แปดนี่ละ บน
สายวิ่งสายแลนนะครับ บนปูวิ่งไปที่ แปด เม็ดเดียวนะครับ ล่าง วิ่งไปที่ หก เม็ดเดียวนะครับเอาพี่น้องมีตัวเลขในดวงใจก็ลองจับสายวิ่งสายแลนของปูใส่เบิง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางกะบางว่า เอฟ ซี คือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยพิจารณานะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ